ค่ะ ดิฉัน นางสุบรรณ นาคแก้ว เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหนองหมู่ที่แปดตำบลยางสีสุราชสำหรับมื้อนี้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนทั้งสามหมู่บ้าน บ้านหนองหนอง บ้านหนองวัด และบ้านศรีสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณทางรัฐบาล และกระทรวงทรัพย์นะคะ ที่ให้กรมทรัพยากรน้ำได้มา นำน้ำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสามหมู่บ้าน ซึ่งก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีก็ขอขอบคุณมาในโอกาสนี้ค่ะ